สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการถอนเงิน ขั้นตอนแรกเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ simk4.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่หมายเลขซิมปันสุข กดเข้าสู่ระบบครับ จะพบหน้าเมนู ให้สังเกตที่แถบเมนูด้านบน จะมีคำว่าถอนเงิน ให้กดถอนเงินครับ ขั้นตอนต่อมาครับ จะพบหมายเลขซิมปันสุข ให้เราเลือกหมายเลขซิมปันสุขที่ต้องการถอนเงิน ขั้นตอนต่อมาครับ ตรงหมายเลขที่ต้องการถอนเงินจะขึ้นแถบเมนูสีแดง ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่าง จากนั้นจะพบรายละเอียดกระเป๋าของคุณ ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอน แล้วกดตกลงครับ ขั้นตอนต่อมาครับ จะเป็นในส่วนของการตรวจสอบการถอนเงิน เช็ครายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าถูกต้องแล้ว ให้กดยืนยันครับ ขั้นตอนต่อมาครับ จะเป็นหน้าให้ใส่รหัส OTP โดยรหัส OTP จะถูกส่งไปยังเบอร์ซิมปันสุขของท่านนะครับ หลังจากที่ใส่รหัส OTP เรียบร้อยแล้ว ให้กดถัดไปครับ ขั้นตอนต่อมาครับ จะเป็นสรุปรายการ ตรงนี้ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่าง ก็จะพบรายละเอียด ระบบแจ้งจำนวนเงินที่ได้รับ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการถอนเงินครับ สวัสดีครับ